อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มีพระสูตรชื่อว่าสัตตสูตรเนาะเรียนเชิญครับ
สัตตสูตร ว่าด้วยที่เรียกว่าสัตว์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านพระราธะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ณ นั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ดังนี้ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าใดหนอแล จึงเรียกว่าสัตว์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนราธะ เพราะเหตุที่มีความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยากในรูปแล เป็นผู้ข้องในรูป เป็นผู้ข้องในรูปนั้น ฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ เพราะเหตุที่มีความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ เป็นผู้ข้องในวิญญาณ เป็นผู้เกี่ยวข้องในวิญญาณนั้น ฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดูก่อนราธะ เด็กชายหรือเด็กหญิง เล่นอยู่ตามเรือนฝุ่น เล่นอยู่ตามเรือนฝุ่นทั้งหลาย เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความกระวนกระวาย ไม่ปราศจากความทะยานอยาก ในเรือนฝุ่น เหล่านั้นอยู่เพียงใดย่อมอาลัยย่อมอยากเล่นย่อมหวงแหนย่อมยึดถือเรือนฝุ่น ทั้งหลายอยู่เพียงนั้นดูก่อนราธะ แต่ว่าในกาลใดเด็กชายหรือเด็กหญิงเป็นผู้ปราศจากความกำหนัดปราศจากความพอใจปราศจากความรักปราศจากความกระหายปราศจากความกระวนกระวายปราศจากความทะยานอยากในเรือนฝุ่นเหล่านั้นแล้ว ในกาลนั้นแลเด็กชายหรือเด็กหญิงเหล่านั้นย่อมรื้อย่อมยื้อแย่งย่อมกำจัดย่อมย่อมทำเรือนฝุ่นเหล่านั้นให้เล่นไม่ได้ด้วยมือและเท้าฉันใดดูก่อนราธะเมื่อเธอทั้งหลาย ก็จงรื้อจงยื้อแย่ง จงกำจัด จงทำรูปให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อจงยื้อแย่ง จงกำจัดจงทำเวทนาให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาจงรื้อจงยื้อแย่งจงจำกัดจงทำสัญญาให้เป็นของเล่นไม่ได้ จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา จงรื้อจงยื้อแย่งจงกำจัด จงทำสังขารให้เป็นของเล่นไม่ได้จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาจงรื้อจงยื้อแย่งจงกำจัดจงทำวิญญาณให้เป็นของเล่นไม่ได้จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาฉันนั้นเทียวแลดูก่อนราธะเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาเป็นนิพพานจบสูตรที่สอง
เจริญพรพระสูตรนี้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติเลยเนาะก็จริงๆก็เป็นความดำริของพระราธะซึ่ง เป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรนะซึ่งบวชยามแก่เนาะ ท่านก็มา ถามด้วยความสงสัยว่าคำว่าสัตว์สัตว์ที่เรียกเรียกกันเนี่ยทางธรรมะเรียกคำว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะว่ายังมีความยินดีพอใจนะ ยังติดใจยังชื่นชอบยังหลงกับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งของตนเองและของคนอื่นนะ ยังปลาบปลื้มยังยินดีกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ก็เลยก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจากสิ้นเนาะ ก็เป็นทุกข์มาจากจากการยื้อแย่งตรงเนี้ยจาก การยึดติดยึดถือมั่นตรงเนี้ยครับ พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบ เด็กชายเด็กหญิงใช่ไหมฮะถ้าเขายังติดใจพอใจในเรือนฝุ่นนะเรือนของเล่นอะไรเงี้ยนะ ยังติดใจพอใจตรงนั้นอยู่มันก็ไปไหนไม่ได้อะ แต่เมื่อเห็นว่ามันไร้สาระไม่มีประโยชน์แล้วมันไม่ไม่ใช่ของจริงอะไรเงี้ย ก็ ทำลายมันพระเจ้าก็แนะนำให้ทำแบบนั้นกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันนะคือ วางความกระหายความอยากความ ต้องการความกระวนกระวายต่างๆนั้นนะ หรือค่อยบรรเทามัน หรือละมันก็ก็แล้วแต่เราจะเรียกนะ ซึ่งจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องเห็นตามความเป็นจริงใช่ไหม เห็นสภาพธรรมว่ามันเป็น ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ เป็นของไม่สวยไม่งามอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เจริญพร พี่ตรงอยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหม โหล
อืม ไม่ไม่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะได้ ฝึกปฏิบัติเนาะ ฝึกสมาธิเมื่อเรามีสติมีสมาธิดีก็ จะได้เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงนะว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ อาการของกายของใจที่เกิดขึ้นอาการของกายก็เรียกว่ารูปนั่นเอง ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆที่เกิดขึ้นขณะที่นั่งปฏิบัติอยู่ก็เป็นเวทนา ความจำได้หมายรู้ว่าอันนี้คือเสียง อันนี้คือภาพ อันนี้คือคน อันนี้คือชาย อันนี้คือหญิง อันนี้คือเสียงทุ้มเสียงแหลม อันนี้คืออะไรต่างๆเรียกว่าสัญญานะ ส่วนสังขารก็คือความรู้สึก ที่เป็นกุศลเป็น อกุศลต่างๆ ความดีความชั่วในใจ ความโลภความตระหนี่ความเห็นแก่ตัว ความเกลียดชัง ส่วนความดีก็ความรัก ความปรารถนาดีเนาะ ความสงสาร ความซื่อสัตย์ ความอดทน การมีสติเป็นเป็นต้น ก็เป็นสังขาร ซึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สุดท้ายการรับรู้ ทางตาคือการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส และการนึกคิด เรียกว่าวิญญาณครับ เป็นกุศลมั้ง อิทังโนปุญญาภาคัง สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด เจริญพรหลาย